มันไวมากค่ะ เกาหลีใต้เผยลับแก๊งสแกมเมอร์เขมรเข้ามาตั้งฐานแม่ในกรุงเทพแล้วค่ะ เรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชมเพจ Star Candies R นะคะ โพสต์แปลข้อมูลจากบล็อกของเกาหลี ที่คนเกาหลีเขาออกมาแชร์ข้อมูลใหม่ล่าสุดว่าสแกมเมอร์เขมรมีการเปิดรับสมัครพนักงานใหม่ แถมฐานที่ตั้งออฟฟิศอยู่ใจกลางกรุงเทพค่ะ โดยโพสต์นะคะก็ระบุข้อความบอกว่าบล็อกเกอร์เกาหลีโพสต์เตือนว่ามีการประกาศรับสมัครพนักงาน ที เอ็ม ก็คือ Telemarketing ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพประเทศไทยไม่ใช่กัมพูชาค่ะ โดยในประกาศนะคะโพสต์บอกว่าสวัสดีเรากำลังรับสมัครพนักงานโดยตรงจากสำนักงานใหญ่กำลังมองหาคนที่ต้องการทำงานเหมือนครอบครัวผู้เริ่มต้นก็ทำได้สามารถเรียนรู้ได้สำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาจากหนี้สินต่างๆหรือว่าปัญหาทางการเงินเราหวังว่าท่านจะได้เริ่มต้นใหม่กับสำนักงานใหญ่ของเรา นี่คือโอกาสทองสำหรับผู้ที่รู้สึกอึดอัดใจ เพราะว่าไม่มีหรือมีรายได้น้อยในเกาหลี งานที่เสนอก็คือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเราภูมิใจนำเสนอค่าตอบแทน สภาพแวดล้อม และข้อมูลที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรม เรากำลังมองหาคนที่ต้องการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง สำนักงานของเราก่อตั้งขึ้นด้วยวิธีการล่าสุด ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากที่อื่นๆในด้านคุณภาพ สถานที่ทำงานประเทศไทย เนื้อหางานคือใครที่มาสร้างบรรยากาศไม่ดีเราจะส่งกลับทันที คุณสามารถทำเงินได้อย่างแน่นอน แต่คุณก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยเช่นกัน ค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้างสำหรับพนักงานสัปดาห์ละ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านวอน สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์น้อย สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ล้านวอน โดยชำระทุกสัปดาห์เป็นเงินสด บริการแลกเปลี่ยนเงิน จัดหาที่พัก จัดหาตั๋วเครื่องบิน จัดหาวีซ่า จัดหาเงินกู้ยืมล่วงหน้า จัดหาค่าครองชีพ จัดหาอาหารสามมื้อ มีอาหารเกาหลี จีน ตะวันตก ญี่ปุ่น จัดหาขนมและกาแฟ ไม่ใช่เอเจนซี่ประชาสัมพันธ์เองโดยตรง เจ้าของจะไปรับที่สนามบินด้วยตัวเอง รับสมัครเพศชายและหญิงรับสามท่าน อายุ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ ปี และเรารับผิดชอบด้านความปลอดภัยส่วนบุคคล ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณอาจจะมีความกลัวในการเดินทางออกไปต่างประเทศ แต่ไม่ต้องกังวลเลย ให้มาคิดแต่เรื่องการหาเงินเท่านั้น พวกเราล้มเหลวมามากแล้วไม่ใช่หรือจะมีอะไรน่ากลัวอีกล่ะ ในฐานะคนเกาหลีเรามาเป็นครอบครัวและก็ร่วมกันนำพาไปข้างหน้า สำนักงานของเราไม่ใช่เล็กๆที่ไม่มีรายได้ หากคุณมาถึงแล้วตัดสินใจว่าไม่ใช่ คุณสามารถกลับไปได้เลย เราจะไม่รั้งคุณไว้แน่นอน กรุณาติดต่อเฉพาะผู้ที่ต้องการอย่างแท้จริง และมีทัศนคติที่แน่วแน่ เพื่อพลิกฟื้นชีวิตของตนเองเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเทเลแกรม เราจะให้คำปรึกษาอย่างละเอียดนะคะ พร้อมกับทิ้งคอนแทคให้แอดไปคุณผู้ชม น่ากลัวมาก รายละเอียดและแคปชั่นคุณผู้ชมมีแรงจูงใจอย่างมากนะคะสำหรับอาคนคิดง่ายๆเลยคนที่กำลังถึงทางตันนะคะ มีทางเข้ามาแบบนี้ใครบ้างล่ะจะไม่คว้าไว้ แต่ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะเป็นจุดสุดท้ายของชีวิตแล้วนะคะ ไปถึงเนี่ยออกนอกประเทศไปก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว สแกมเมอร์เขมรน่ากลัวมากๆคุณผู้ชม อันนี้คือเขาไปแบบโพสต์บล็อกในเว็บของเกาหลีเลยนะคะ คนเกาหลีเขาก็ออกมาเตือนกันจะได้ไม่หลงเชื่อพวกสแกมเขมรค่ะ